นี่คือเต็นท์ของพวกเรานะคะ จะมีทั้งหมด2รูปแบบที่ซื้อมาค่ะ
และ 2ขนาดค่ะ
ประตูกินได้ไหมไม่อร่อยเลยค่ะ มีเครื่องคิดเลขตรงนี้ด้วย
และเมียวเมียวเมียวเราคือโจรสลัดเมียวอ่ะ
saaing saaun Channel เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้อัญชัญกับอิงอิงก็จะมารีวิวเต็นท์ค่ะ แต่ไหนอิงอิงอะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเต็นท์ของพวกเรานะคะ จะมีทั้งหมด2รูปแบบที่ซื้อมาค่ะ
และ 2ขนาดค่ะ
กล่องอันนี้ก็จะแบบเตี้ยกว่าอันนี้นะคะ แต่อันนี้มันจะยาวกว่าค่ะ
อันนี้ก็จะสูงกว่าแต่มันจะสั้นกว่านะคะ
ค่ะแล้วโอ้โห เต็นท์ของพี่จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
เต็นท์ของพี่จะเป็น
เป็นร้านขายไอศครีมค่ะ
ของพี่ก็จะเป็นมีลายดอกไม้น่ารักน่ารัก
เรามาดูกันเถอะค่ะว่ามันมีแพ็กเกจยังไงบ้าง มีสีชมพูและนอกจากสีชมพูยังมีอีกสีด้วยนะคะ
แต่ของพี่
คือสีฟ้าค่ะ
เป็นสีเดียวค่ะ แต่ที่จริงมันมีสองแบบนะคะ แต่พี่เลือกแบบนี้เพราะอีกสีหนึ่งมันไม่ค่อยสดใสอะค่ะ
นี่นะคะ ด้านข้างของทั้งสองก็จะมีแม่ครัว แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกันต่อเลย
และแล้วเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูรอบๆของเต็นท์กัน เลยค่ะ
เริ่มจากเต็นท์นี้ก่อนนะคะ โอ้โห ดูโลโก้ของเขาสิคะ
น่ารักมากๆนะคะ
โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นสีสันฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองไปดูก่อนมันจะจบ
มีเมนูด้วยค่ะ
เมนูอันนี้ก็คือพวกไอศครีมสตรอเบอรี่วานิลารวมรสเค้ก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 นะคะ ไปดูข้างต่อไปก็จะมีเด็กสาวถือเค้กนะคะ
ก็น่าจะเป็นแม่ครัวนะคะ
ใช่ค่ะรองเท้าก็สวย ชุดก็สวย โอ้โหเค้กแต่ข้างหน้าที่เราเห็นอันนี้แน่เลยค่ะ
ถูกต้องเขาจะเอาไปเสิร์ฟลูกค้าหรือเปล่าคะ
ส่วนเขาก็มีป้าย welcome ให้พร้อมเลย มาด้านหลังเร็วโอ้มาดูประตูฝั่งนี้ก่อนสิคะอย่าเพิ่งรีบโอ้ น่ารักมากๆประตูเหมือนช็อกโกแลตเลยค่ะ
แต่ทำไมมันมีโลโก้ทุกด้านหรอคะ
เพราะมันเป็นโลโก้สวยๆ โอ้โห ดูกิ่งติ้งดองสิคะ
ประตูกินได้ไหมไม่อร่อยเลยค่ะ
เรามาดูด้านหลังสินค้าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไอศครีม เค้กนะคะ น้ำเปล่าโยเกิร์ต
หูอันนี้มุงลวดเอาไว้ทำอะไรหรอคะ
เอาไว้กันยุงเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
เอาไว้กันยุง
เข้าไปแล้ว พี่ก็เตรียมของไว้ข้างในเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเครื่องคิดเลขตรงนี้ด้วย ไป ดูกันต่อที่เต็นท์รูปแบบต่อไปนะคะ ก็คือเต็นท์แมคโดนัลล์ค่ะ คือเต็นท์แมคโดนัลล์เนาะสวยเลิศมีมุงลวดทุกด้านเลยค่ะ เราจะดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ ก็จะเป็นมุ้งลวดธรรมดาสีชมพู โอ้โห อันนี้เหมือนเรื่อง Frozen 2เลยหิมะสวยงามมากเลยค่ะ
แถมยังมีใบไม้อีกด้วยค่ะ
นี่เจ้าหญิงของเรามาซ่อนอยู่ตรงนี้เอง
นางฟ้าองค์น้อยค่ะ
อุ้ยดอกไม้ก็กลิ่นหอมค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาดู
ที่จริงพี่อยากอยู่ในโลกใบนี้มากเลยนะคะ สวยค่ะ
ก็คือมุงลวดทำมาจากลายเจ้าหญิงเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห อันนี้มันสามารถเปิดแบบนี้ได้ด้วยเนี่ย
อันนี้สามารถมัด
มุงลวดได้ ลองมัดให้น้องๆดูและเราจะเข้าไปกันนะคะ พี่จะมัดเป็นโบนะ เอาไม่ต้องมัดแล้วค่ะมันนาน เข้าไปก่อน
เซ็ตเดิมนะ
โห ไม่หมุนเลยค่ะ โหดูข้างบนสิคะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ออกไปดูด้านบนเสากันค่ะ โห ที่จริงมันเอามาใส่เป็นหมวกได้นะคะ พี่ขอยืมใส่หมวกหน่อย พี่ยืนไม่ถึงค่ะ พี่ยังแค่5 ขวบอยู่เนาะ นี่ค่ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่เขาจะไปซ่อนกันและแต่โย และเมียวเมียวเมียวเราคือโจรสลัดเมียว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้หรือชอบเต็นท์ซื้อได้ที่เซ็นทรัลที่กรุงเทพได้เลยนะคะ แต่ก่อนจะลาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะว่าชอบเต็นท์ไหนกว่ากันเต็นท์ที่มีลายชมพูดอกไม้ที่เป็นแมคโดนัลล์หรือเต็นท์สีฟ้าเรามาร้องโยโฮโฮเป็นการบอกลากันโยโฮโฮและเมียวเมียวเมียวเราคือโจรสลัดเมียวนะบ๊ายบาย saaing saaun Channel